จากเหตุการณ์ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็ต้องบอกว่าครอบครัวตำรวจเหยื่อคาร์บอมนราธิวาสก็ยังเข้มแข็งอยู่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นผลดีกับใคร แล้วก็วอนทุกฝ่ายแสดงออกปฏิเสธความรุนแรง ติดตามได้จากคลิปวิดีโอครับ
นับตั้งแต่เหตุระเบิดคาร์บอมแฟลตที่พักตำรวจนราธิวาส ครอบครัวเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนในพื้นที่ ไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวเพียงลำพัง ต่างได้รับกำลังใจจากคนในพื้นที่ และพี่น้องคนไทย เพื่อปลุกปลอบขวัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงที่ทรงมอบความห่วงใยให้กับผู้ได้รับผลกระทบ และผู้สูญเสียอย่างหาที่สุดมิได้
เราเข้มแข็งพอ เราเป็นครอบครัวของตำรวจ อยู่ในพื้นที่ยะลา นราธิวาส ปัตตานี รู้อยู่แล้วค่ะว่าเหตุการณ์ความไม่สงบนี้จะต้องเกิดขึ้น อยากจะบอกพี่บอกน้อง บอกเพื่อนตำรวจทั้งหลาย บอกครอบครัวทุกคนค่ะว่าพวกเรามีหน้าที่ในการยืนเคียงข้างพวกคุณทุกคน และให้กำลังใจไม่ต้องกลัวค่ะ พวกเราไม่กลัว เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนตั้งใจทำหน้าที่ดูแลประชาชนต่อไปค่ะ
คือไม่รู้ว่าใครที่ทำเหตุการณ์นะคะที่ที่ได้ทำลงไปเนี่ยอยากจะบอกว่าคุณทำได้ยังไงอ่ะใจร้ายมากค่ะ เหมือนกับว่าคุณไม่ใช่มนุษย์ ทำกับเพื่อนมนุษย์ได้ลงคอ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายใจดำมากอะค่ะ นอกจากบนแฟลตจะมีทั้งผู้หญิงและก็เด็กแล้ว บริเวณตรงข้ามก็ยังเป็นโรงเรียนนราสิกขาลัย ที่มีทั้งเด็กนักเรียนอยู่หลายร้อยคนเลย แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันอีกด้วย ซึ่งมีความเสี่ยงเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะเกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความเสียหายต่อขวัญกำลังใจของนักเรียนลูกหลานของพวกเราด้วยค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะถามใครก็จะไม่มีใครเห็นด้วย เพราะไม่เกิดผลดีทั้งคนไทยพุทธและไทยมุสลิม พ่อค้าแม่ขาย นักท่องเที่ยวรวมถึงครอบครัวญาติพี่น้องของผู้ก่อเหตุด้วย เพราะเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะไม่มีใครมาเที่ยวและมาลงทุน ลูกหลานของเราก็จะอยู่กันลำบากอย่างนี้แหละ
นั่นคือเสียงสะท้อนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่มีใครเห็นด้วย และไม่อยากให้ความรุนแรงเกิดขึ้น
รวมกันปฏิเสธความรุนแรงเพื่อจะนำมาสู่สันติสุข
ครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปนะคะ